มือ ไอ้ขี้เกียจเดี๋ยวระวังดี
พูดก็ว่าจะก้อน
เอามุมให้เอามุมให้เอา
เออมันมีมือเท่านั้นนั่นน่ะแม่งอดมันที่ลำมือเท่านั้นน่ะ ปฏิแป๊ดเอ้ยปฏิว่า
โอ้แน่นอน เอาแล้วแหละเราพอใจเราก็เก่าได้
ก็ด่า
ว่าจะ
ไปเลย ไปแล้ว
อือไม่เอา
จะบอก
เออ
โอ้ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้ววันนี้
เอา เปลี่ยนคนละวะเนี่ย
เอียงคนละ
เออ
แผ่นที่สอง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วแม่ที่สอง
ตัวเลือกเยอะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลูกนางสิบสอง
ลูกแล้วสิบสอง
วันนั้นก็อยู่กับคนนี้ วันนี้ก็อยู่กับคนนี้นางสิบสองจริงๆ
ทำชั้นบนด้วยมันจะมีที่
ก็จริงนะลูกนางสิบสองจริงๆนะ
ไปเอาเข้าไปอืม
ต้องเวลา
จะทำทำมันคุ้มค่า
ที่ใช่สาย
เวลาซื้อวัสดุ
เนอะ
แล้ววงดนตรีพ่อเฮ็ดเมื่อกี้เนี่ย
เข้ามา
เออแบบนี้เนาะ
ตึงตึง
ทำงานไปด้วยฟังเพลงม่วนๆไปด้วยเนาะ
อ่าอย่างเราต้องให้อารมณ์ดีนะ
อ่าดนตรีในหัวใจ
บอกบอกห่า
ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมปูแผ่นที่สองอยู่นะคะขึ้นไปสองแผ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งก็เอาขึ้นแผ่นที่สามนะคะ ต้องตัดให้มันเข้าล็อกเสาก่อนนะคะ
ตัวดำๆนั้นไปไหนแล้วบอก
ขีดขีดแล้วก็ให้มันเข้าไปติด เนาะ ติดเสาน่ะนะ ตัดออกก่อน แม่ดาแฟมิลี่จะมาดูแลสวนหย่อมทางนี้นะคะ มาดูแลต้นไม้ให้น้ำต้นไม้ดอกไม้นะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกแล้วนะคะสามวันเนาะ ต้นไม้กำลังสวยงามเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้ก็ถ้าเราขาดน้ำมันก็จะ แห้ง กรอบ ไม่ออกดอกนะคะ ดอกกุหลาบก็โอ้ย กลีบแห้งเลย ต้องให้น้ำสม่ำเสมอ ใบหนาเนาะใบตองหนาปกคลุมหนาแบบนี้น่ะยาก ยากนะน้ำกว่าจะลงไปถึงรากนะ กว่าน้ำจะลงไปถึงรากนะยากนะ ต้องยืนนานๆ อันนี้แม่รดแม่ดารดซ้ำนะคะ คือผ่านไปแล้วรอบนึงนะ ก็เลยรดซ้ำอีก จะต้องมาเก็บหญ้าออก พอสายทางนี้สุดเราก็จะไปดึงสายทางโน้นนะคะ รถฝั่งทางโน้นเนาะ นี้คุณนายตื่นสายนะคะ อ้าวอันนี้ต้นอะไรทำไมไปซะแล้วนะ ลาโลกซะแล้ว โอ้โหอันนี้ก็ฟื้นคืนชีพใหม่นะคะ เอฟ ซี มันแห้งกรอบเนาะ พอฝนมาก็เลย ฟื้นคืนชีพมาใหม่ แต่อันนี้ก็วันนั้นนะแม่ดาเดินผ่านมา ยุบหมดเลยนะคะ เอฟ ซี แต้ว แล้วก็แม่ดาก็เลยเอาน้ำสปริงเกอร์มาใส่แล้วก็ บวกกับฝนตกนะคะก็เลย บานสะพรั่งสวยงามแบบนี้แหละค่ะ ต้นอะไรเนาะที่ เอฟ ซี ส่งมาแล้วแม่ดาเอามาปลูกนะคะนี่มันขึ้นไวมากเลยเนาะ ขึ้นไวมากเลยนะนี่ ตอนที่แม่ดาเอามาปลูกแล้วนะ จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะคะแม่ดาก็เสี่ยงดวงดูว่ามันจะรอดหรือเปล่านะคะแต่ว่ามันก็รอดนะคะ สวยงามไวด้วย อ่า แอนเรียกหาเสือทำไมเนาะ โอ้โหต้นไม้นะคะ บานสะพรั่งสวยงามจังเลยนะคะซุ้มประตูหัวใจเนาะ อะไรคะ ยกอะไรเอ่ย ไปเดี๋ยวเราไปช่วยทางโน้นก่อนนะ ขอกำลังเสริมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาต่อเนาะ เดี๋ยวค่อยมาต่อ เออมินน้อยมินน้อย จ้าเอ
สวัสดีค่ะป้าดาก่อน
๋ ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจ้าเอ๋เอ้ยแสงแดด มาเรามาช่วยกันนะคะ
นี่มันทำอะไร
อืม
โอ้ยยังรักให้มันไปไหนแล้วลูก
ทำงานแต่เช้าเพราะว่าแดดร้อนเนาะ บอกลุงเร็วบอกลุงเร็ว
ก้อนก้อนเลยปานข้าวเหนียวเลยปานข้าวเหนียวติดมือเลย
มีหันหน้าหาเลย
พอ พอพอ
ได้ยินไหมลุงช่าง
ลุงทำขาแม่ลูก
เดินหน้าไปอีกหน่อยนึง
ได้ยินลุงช่างถามไหมคะ
ไม่ได้จังหวะมันขึ้นนั่งร้านนี่
ตอนนั้น
เอาเลย
มา ลุย
ขาดน้ำไม่ได้ร่างกายจะฮิตตก
ใช่เหรอ
อ้าวกินแม่น้ำหน่ะโอ้ย
เป็นอย่างนั้นเหรอลุง มาพี่น้อง
ไปไปช่วยกันช่วยกัน
นี่รับ
คนละไม้ละมือนะคะไปค่ะ
เจ้าต้องออกคนละส้น โอ้ยอย่าเฝ้าหาว
แป๊บนึงลูกไปช่วยลุงไปช่วยลุงก่อนไปช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีพอนะ
อย่าเฝ้าหาวอย่าเฝ้าหาว
ลุง ลุงยกก่อน แป๊บนึงนะ
ระวังยายมันกระแทกไฟชาย
เนียนเนียนเนียนแป๊บนึง
เฝ้าหาว
ไปช่วยลุงยกก่อน
อ้าวอ้าวฟ้าไปใส่ได้นี่
โอ้ยเนาะ
โอ้ยกินก็ค่อยระวังนะ
ไปช่วยลุงตัวยกก่อน
โอ้ เจ้าเดิมมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปช่วยลุงตัวยกก่อนนะ
เอาตรงฝั่งเนี้ยมุมนี้ขึ้นมา
โอ้คนละ
ไอ้ปุ๊ไปจับมุมนู้นนะไอ้แนนนนไป
นี่ของข้า
เออ
หนึ่งสองแล้วก็
ต้อง
นี่เอาแมงคอยมานี่
เออ
เอารถอยู่หันละ
มาจะจับมุมนี้จะจับมุมนี้ป้าดาจะจับมุมนี้เอามุมนี้มาค่อยยื่นมาค่อย
ไป
อ่าก็บอกว่ายื่นมาก็นั่นนั่นนั่นเป็นยังไง
อย่าปาก ทำงานนี่เขาไม่ให้พูดมาก
อ่า
สบายแท้ นักหน่อยเดียววะนี่ ขึ้นรวด โอ้แน่นอนแน่นอนทีนี้ เดี๋ยวจองตัวนะ
โอ้ทีมนี้สุดยอด
หลังหน้า
ทีมนี้สุดยอด
หลังหน้าจองตัวอีก
ทำไมทำไมต้องหันหน้ามาหาค่อยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกดใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
แห้งสะบัดเด้อ